ครับเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของผู้ที่เข้ารับการอบรมนะครับ ก่อนหน้านี้เขารู้สึกอย่างไรนะคิดว่าการต่อนี้คงจะยุ่งยากนะครับ ไปหรือเปล่านะครับแต่พอมาทำแล้วนะ
ครับ
จะรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราไปฟังนะครับนะทางผู้เข้ารับการอบรมครับเป็นไงครับ
ลอง
ก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับการอบรมครั้งนี้
ครับ
คิดว่ายังไงครับ
คิดว่ามันยากครับ แล้วก็เราจะ
ไปหาที่ไหน
ไปหาอุปกรณ์อะไรที่ไหนมา
โอ
ศึก้ษาครับ
ครับเราคิดว่าตัวเองนี่ทำได้ไหมครับตอนแรกๆถ้าพูดถึงโซลาร์เซลล์
ก็ไม่ได้เลยครับ
คิดว่าไม่ได้เลย
ครับ
แต่พอได้รับการอบรมแล้ว ตอนนี้ครับเอาความรู้สึกตอนนี้เลย เป็นยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจเริ่มรู้จักไอ้ แผ่นโซลาร์เซลล์แล้วครับ
ครับ คิดว่าตัวนี้เราสามารถที่จะถ่ายทอดต่อได้ไหมครับ ถ้าหากมีคนมาถาม
ได้ครับ
ครับผม อยากให้ขอบคุณทางอบต.โนนธาตุหน่อยครับ
เอา
ครับขอบคุณทางอบต.โนนธาตุที่จัด ไอ้ หาพิธีกรหรืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ให้เราศึกษาครับ
ครับผม ครับขอบพระคุณนะท่านนายกนะครับ
ครับ
นะที่ให้ความอุปการะครับขอบคุณทุกหน่วยงานเลยครับนะของท่านปลัดเองนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะครับ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงานทดแทน จุดนี้คือจุดเริ่มต้นครับ แล้วต่อไปเราจะเป็นเครือข่ายกันกับที่เพชรบูรณ์
ครับ ครับ
เราจะช่วยเหลือกันเพื่อประเทศของเราครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับท่านวิทยากรครับ
เดี๋ยวเอาซิลิโคน
อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ทางท่านวิทยากรนำมานะครับที่จะ ฝึกอบรมให้กับผู้เข้าอบรมทางตำบลโนนธาตุของเรานะครับ ฝั่งนี้เป็นยังไงครับ ทำได้ไหมครับ รอก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่เอกเปิด
ฝั่งนี้เป็นยังไงครับ ทำได้ไหม
อันนี้ได้
กำลังศึกษาอยู่ ทำให้เป็นนะครับทำให้เป็นเดี๋ยว ต่อไปเราจะอาจจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ของตำบลโนนธาตุของเราของอบต.โนนธาตุของเรานะครับ
เดี๋ยวเราเอาชุดของหลอดไฟที่ติดกันครับทีนี้นะครับเราตั้งมาเลยครับ
อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ
เมื่อกี้ขั้วไหนเป็นขั้วบวก
ของวันที่ 27 กรกฎาคม 2558 นะครับ
สีแดงนะครับเราเอาสีแดงต่อไปเลยครับ
ก็มีการอบรมการผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับ
เดี๋ยวเราย้ำเอานี้ใส่ไปเลยครับ
ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุก็ได้จัดขึ้นนะครับเพื่อให้
นี่จะเจาะรูเป็นเซนเซอร์
พี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนธาตุนะครับได้เรียนรู้ ได้รู้จักนะครับวิธีการ
อีกชั้นหนึ่งเรา
ใช้พลังงานทดแทนนะครับ
นะครับ ครับ ทำอีกทีครับโอเค ทีนี้ท่านก็จำไว้ว่า หาสายไหนต่อสายไหนนะครับแล้วเดี๋ยววางอุปกรณ์ข้างในนี้ให้สวยงามการวางก็ไปดูตัวโต๊ะด้านหน้าเลยครับนะ จะมีเจาะให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้โผล่มาด้านข้างเพื่อที่จะรับแสงแดดภาคปกติ เพราะถ้าเราเอาไว้ในกล่องเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า ทำงานเร็วกว่าปกติยังไม่มืดเลยติดแล้ว มันจะกินแบตเราเฉยๆแล้วตอนเช้ามาเนี่ย พูดเรา 7-8 โมงเราจะตัด เพราะว่ามันมืดอยู่นึกออกไหมครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นเราเลยต้องเอาตัวนี้โผล่มานะครับจะมีดอกสว่างดอกขนาดนี้นะครับ เจาะ เลือกเลยครับเราจะวางแบตตรงไหนนะครับแล้วสายตรงนี้จะโยงยังไง ไม่ให้มันตึงเกินนะครับนะไม่ให้มันสั้นเกิน ครับผมต่อเลยครับครับผมครับ ครับผมทางไหนก็ได้ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะ
เดี๋ยวเขาต่อกันเขาต้องจังหวะ
แล้วทีนี้เราก็ดูครับว่าตัวนี้เวลาถ้าโยงทางไหนมันจะได้พอดีกับตัวนี้ก็น่าจะเจาะตรงนี้นะครับ
จำรวมทีเดียวเลยไหมครับ
จำรวมทีเดียวเลยครับเอาทีเดียวเลยทีนี้เอาวงจรสำเร็จเลยคือเราติดตั้งแล้วเราไม่ต้องไปวายสายอย่างอื่นแล้ว ที่สำคัญนะครับผม นะบอกท่านนิดนึงนะครับสาเหตุที่เราจะต้องเจาะอุปกรณ์เซ็นเซอร์ มาไว้ด้านข้างเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราเอาไว้ที่ด้านหน้าของหลอดไฟ พอตัวนี้สว่างปุ๊บอันนี้ ข้อจำกัดของมันคือสว่างมันดับ มันจะกลายเป็นติ๊กตัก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 มันจะช็อตเลย คือหมายถึงว่าพออันนี้สว่างอันนี้ก็ดับพอดับอันนี้สั่งให้ติดอีกแล้ว มันจะกลายเป็นลักษณะของการสับนะครับ
สับไปสับมา
สับไปสับมาเดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับเดี๋ยวจะต่อให้ดูถ้าเราเซ็นเซอร์มาไว้ ในพื้นที่ที่หลอดไฟ ตอนนี้มันทำงาน กลางคืนเราจะเห็นเลยพอมืดปุ๊บอันนี้สว่างพอสว่างอันนี้ดับเลยพอดับมันบอกว่าถ้าดับต้องติดมันก็สั่งให้ติดพอเราติดมันสว่างมันก็ดับมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ ทีนี้ต่อสายให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับต่อสายให้เบ็ดเสร็จเลย ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับวันนี้นะ มีเทปพันสายอยู่ในกระเป๋านะครับนะเทปพันสายมีนะครับ
เป็นไงครับฝั่งนี้ได้หรือยังครับ
เทปพันสายพันได้เลยนะครับ อยู่ในกระเป๋าสีดำ ครับในกล่องนั่นแหละครับดูเทปพันสายได้เลยครับ ครับผม เอาไปพันได้เลยครับ ทีนี้ก็จะไปดูความสวยงามแล้วทีนี้นะครับ ต่อไปก็จะไปดูสำเร็จรูปนะครับ ซิลิโคนนะครับเวลาท่านยิงนะครับนะก็เหลือให้มันรอเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วพอมันเริ่มจะแข็งปุ๊บก็ค่อยดันแล้วก็ไปจัดตำแหน่งมันจะพอดี นะผมมี เทปพันสายอยู่นะครับครับผมทำได้เลย ทีนี้ยังไม่ต้องใช้ไอตัวรัดท่อเพราะว่าเผื่อบางทีใครอยากดูก็แกะให้เขาดูได้ไงครับเนาะครับ โอ้ อันนี้ใกล้สำเร็จแล้วครับเยี่ยมเลย เดี๋ยวจะมีวิสาหกิจผลิตโคมไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ขาย ทำได้จริงครับขายได้เลยตอนนี้ขายได้จริงแล้วนี้พออบต.จะทำปุ๊บก็จ้างพวกท่านก็เป็นการจ้างงานในชุมชน
อย่าลืมจ้างกันนะ
ครับโอ้ท่านอบต.ผม เห็นท่านแล้วครับท่านมุ่งมั่นมาก
ตลาดก็ทับมีวัน
ใช่แล้วครับถูกต้องเลยแล้วก็ปิด
เสร็จแล้วเหรอ
ปุ๊บเรามีครับเรามีตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ เราล็อกไว้เลย กัน แบตไหลนะครับนะไม่ใช่ไส้เลื่อนนะครับแบตไหล ทีนี้เราจะไปตั้งตรงไหนก็แล้วแต่เราแล้วครับเราก็ยกไปเลย มีเสาไม้ไผ่ก็เอาไม้ไผ่สวมเลย มีเสาเหล็กเศษเหล็ก ตั้งสูงๆตั้งสูงๆเอ๊ะปกติผมก็เห็นที่เขาติดตามไฟถนนมันก็ไม่มีขโมยนะ
หืมติดแล้วเหรอ เอาเมื่อกี้ สี่แยกไฟแดง
คือคนไม่รู้เอาไปทำอะไรไงแต่ทีนี้พวกท่านจะขโมยกันเองนะผมว่า คนอื่นไม่รู้นี่เขาไม่ขโมยไงทีนี้พอท่านรู้เอ้ยมันมีป้ายเดี๋ยว
<laughs>
คือคนต่อไม่เป็นก็จะไม่เอาสังเกตนะครับเราไม่ได้มีชุด charge control อะไรเนาะ ทีนี้ นะขั้นก้าวหน้าของเรานะครับ เมื่อหลอดไฟมาอย่างนี้นะครับเราเห็นแล้วว่า แสงไฟเนี่ยเวลาเราตั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าเราส่องไปมันสะท้อนตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ลง มันจะเป็นพื้นที่กว้าง แต่ถ้าเราอยากจะเป็นเฉพาะกิจเนี่ย นะขั้วตัวนี้มันไม่มีแบบว่าโผล่มาจากด้านหลังเราจะใช้วิธีการผ่า แล้วผ่าสายตัวนี้ แล้วผ่าตัวนี้แล้วก็ติดซิลิโคนเดี๋ยวจะไปดูกลุ่มโน้ตในการผ่า นะครับอันนี้คือสำเร็จไปแล้วทำหลายๆแบบไว้
เป็นไงครับกลุ่มนี้ครับ กำลังประกอบอยู่เอ
กลุ่มนี้ต่อยังครับ กลุ่มนี้ต่อยัง ใช่ไหมครับถ้ายัง
าให้เป็นครับเอาให้เป็น
เดี๋ยวออกมากลุ่มนี้จะทำพิเศษกว่ากลุ่มอื่น อันนี้ยิงตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อเลย
<laughs>
เอางี้ไม่เป็นไร อันนี้ท่านพันไปแล้วใช่ไหมครับ อย่างนี้เดี๋ยวท่านแกะตรงนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้สายมันหลุดก็เหมือนกับต้องต่อใหม่อยู่ดีครับเพราะว่าทุกอย่างมันต้องจ้ำมาอยู่ที่เดียวกันหมด เดี๋ยวเราจะมาผ่าหลอดตัวนี้ อย่างที่ผมให้ท่านดูว่าในหลอดเนี้ย มันจะมีทั้ง ที่มีหม้อแปลงก็คือ220 โวลต์แต่ตัวเนี้ยมันไม่มีหม้อแปลง
ครับก็เป็นการฝึกอบรม
ครับ
เชิญเลยครับเป็นการฝึกอบรมตามโครงการ
ครับผม
นะครับฝึกอบรมกลุ่มอาชีพการผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์
หมุนออกเลยครับ ดึงออกเลยครับ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ
แม่คนต่อไฟอยู่นี่ตกใจ
<laughs> เราจะฝึกอบรมช่วงระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 กรกฎาคม 2558 นะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องต่อครับตัวนี้ เดี๋ยวเรานอนโคมไฟลงเลยครับนอนโคมไฟลง